จิตร ภูมิศักดิ์วิพากษ์ ดนตรีไทยเพลงไทยเดิม เหตุไม่พัฒนาจึงสาบสูญ ภาพ ประกอบเนื้อหา จิตร ภูมิศักดิ์วิพากษ์ ดนตรีไทยเพลงไทยเดิม เหตุไม่พัฒนาจึงสาบสูญ ดนตรีไทยและเพลงไทยเดิมอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนานแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้ดนตรีไทยและเพลงไทยเดิมค่อยๆหายจากการรับรู้ของผู้คน ประเด็นนี้ไม่เพียงได้รับการพูดถึงในยุคปัจจุบัน แต่มีการวิพากษ์ตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ กว่าปีมาแล้ว ผู้ที่พูดถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาก็คือ จิตร ภูมิศักดิ์ปัญญาชนคนสำคัญของไทยที่ใช้นามปากกา มนัสนรากร เขียนบทความเกี่ยวกับ ดนตรีไทย ไว้ชุดหนึ่งตั้งแต่เมื่อราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในชื่อ หลุมฝังศพของดนตรีไทยอยู่ที่อะไร และที่ไหน หนึ่ง เมื่อไม่ช้าไม่นานมานี้สถานีวิทยุแห่งหนึ่งของไทยคือสถานีวิทยุจเรทหารสื่อสารได้ซาวเสียงจากผู้ฟังว่านิยมฟังเพลงสากล ไทยสากลหรือไทยเดิมผลปรากฏว่า แฟน เรียกร้องเพลงสากลเป็นลำดับที่หนึ่ง ส่วนเพลงไทยเดิมนั้นได้ยินว่ามีเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้น ท่านพวกผู้เฒ่าผู้แก่ก็พากันบอกนะว่าเพลงไทยเดิมอันไพเราะเพราะพริ้ง และเยือกเย็นนับวันจะสูญสิ้นไปทุกที อีกหน่อยก็ไม่มีใครรู้จักเพลงเขมรไล่ควาย ไส้เดือนฉกตอวัก คุทราชเหยียบกรวดหรือจระเข้หางยาวกันอีกแล้วแล้วท่านก็ถอนใจเฮือกใหญ่ ก็ด้วยเหตุไฉนเล่าเพลงไทยเดิมจึงกำลังจะสาบสูญ เด็กหนุ่มสาวรุ่นใหม่นี้ไม่รักของเก่าของไทยหรือ ไม่รักวัฒนธรรมของชาติไทยอันเป็นมรดกของบรรพบุรุษหรือ ยังก่อนข้าพเจ้ายังไม่พึงปรารถนาจะโทษหนุ่มสาวรุ่นนี้ ซึ่งมีตัวข้าพเจ้ารวมอยู่ด้วย สาเหตุที่เพลงไทยกำลังสูญและจะต้องสูญอย่างไม่มีปัญหาในกาลต่อไปเหมือนชามเบญจรงค์นั้น ไม่ได้อยู่ที่พวกเด็กรุ่นนี้ไม่ใช่ความผิดของเราเลยจริงๆ หากอยู่ที่ลักษณะอันไม่ยอมเคลื่อนไหว ของเพลงไทยเดิมเองต่างหาก ขอให้เราวิจารณ์กันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาที่สุด ประการแรกที่จะชี้ให้เห็นก็คือเครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือในการบรรเลงเพลงไทยเดิมของเรามีลักษณะที่ง่ายต่อการสาบสูญอยู่อย่างหนึ่ง คือไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเมื่อสมัยโบราณเป็นมาอย่างไรสมัยนี้ก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้น เราไม่คิดที่จะปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นหรือให้พิสดารออกไป ซอด้วงหรือซออู้เคยเป็นอยู่อย่างไร เราก็คงปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนั้น เราไม่นิยมใช้ความคิดที่นอกแนวทางหรือความคิดริเริ่ม เพื่อปรับปรุงให้สุ้มเสียงของมันให้มากขึ้น ดังกังวานนุ่มนวลกว่าเดิมซึ่งดังแจ๊สแสบแก้วหูหรือดังอ้อแออย่างอึดอัด ที่เป็นทางนี้ก็เนื่องด้วยเรามีประเพณีอยู่อย่างหนึ่ง คือศิษย์จะต้องไม่นอกครู ถ้าศิษย์เกิดดีกว่าครูขึ้นมาเราก็จะเหมาว่าเป็น ลูกศิษย์คิดล้างครู ลูกไม่รู้คุณพ่อมัน ดังที่ปรากฏอยู่ในหนังสือ จินดามณี แบบเรียนสมัยอยุธยาตอนกลางซึ่งยังใช้มาจนถึงสมัยกรุงแตก และเชื่อว่าถ้ากรุงไม่แตกเราก็คงใช้กันต่อมาอีกนาน ด้วยเหตุนี้เองที่บังคับให้ศิลปินของเราไม่พะวงถึงการปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมือให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น เราจะพะวงแต่การประดับประดาเครื่องดนตรีให้งดงามถึงขนาดประกวดประขันกัน เช่นซอด้วงจะต้องทำด้วยงาทั้งคัน ซออูก็ต้องใช้คันงากะโหลกต้องแกะสลักอย่างวิจิตรพิสดาร ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ดีอยู่แต่มันก็ไม่ทำให้คุณภาพทางดนตรีของเครื่องดนตรีเหล่านั้นดีขึ้นเลย ยิ่งเป็นซอสามสายด้วยแล้วคันซอจะต้องทำด้วยทองคำหรือนาคหรือเงิน บางครั้งก็มีลวดลายเป็นถมกะโหลกซอก็ต้องเสาะหากะลาที่มีนมสามนม ซึ่งหายากเย็นเต็มประดาหนังที่ขึงหน้าซอต้องถ่วงด้วยเพชรหรือทับทิมเม็ดเขื่องเขื่องยิ่งนับวันก็ยิ่งทำให้ซอสามสายเลือนไปจากความทรงจำของประชาชน ทั้งนี้เพราะผู้เล่นถ้าหาซอวิเศษอย่างนี้ไม่ได้ ก็ไม่กล้านำเอาซอธรรมดาออกมาแสดงฝีมือ นั่นแหละถ้าจะว่าไปเครื่องดนตรีของฝรั่งบางอย่างก็วิจิตรพิสดาร ราคานับหมื่นเช่นปิอาโนแต่ทว่าคุณลักษณะของมันคุ้มค่า เสียงของปิอาโนมีพอเพียงจนแทบจะเหลือเฟือ มีทั้งเสียงหลักเสียงผสานและเสียงธรรมชาติตลอดจนแสดงอารมณ์ได้ใกล้เคียงส่วนซอสามสายคุณลักษณะเทียบกันกับปิอาโนไม่ได้เลย เราจะมีเสียงผสานได้แต่เพียงเสียงสองเสียง ซึ่งก็ดังแพร่ดอไมยมกพิกล ถ้าเราเอาใจใส่ในประสิทธิภาพซอสามสายบ้าง สักครึ่งหนึ่งของความเอาใจใส่ในรูปร่างอันงดงามของมัน บางทีซอสามสายอาจจะยังอยู่ในความนิยมของประชาชน โดยที่มันเพิ่มสายขึ้นเป็นสี่หรือหกมีเสียงที่นุ่มนวลกว่านี้เล่นได้ง่ายยกว่าที่เก้งก้างเต็มประดา กล่าวคือต้องตั้งกับพื้นพุ่งออกไปห่างตัวและค่อยๆประคองสีอย่างทนุถนอมอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ สอง ซอสามสายนั้นที่จริงเคยมีวิวัฒนาการมาเหมือนกัน เดิมทีเดียวเป็นของชวามีเพียงสองสายมีเสียงเพียงห้าเสียงเท่านั้นแต่เขมรเมื่อพันปีก่อนรับเข้ามาดัดแปลงแก้ไขขึ้นเป็นสามสาย มีเสียงครบเจ็ดเสียงครั้นมาถึงเมืองไทยซอสามสายก็เลยย่ำเท้าอยู่ที่เดิม เมื่อมันย่ำเท้าแต่สภาพชีวิตของผู้เล่นไม่ย่ำเท้า ตรงข้ามกลับพัฒนารุดไปข้างหน้า ดังนี้มันก็ต้องกลายเป็นของไม่เหมาะ และต้องสาบสูญไปในที่สุดซึ่งเป็นของธรรมดาเหลือเกิน เครื่องดนตรีของไทยที่สูญไปแล้วก็มีอยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่างหลายสิ่ง เช่นกระจับปี่เครื่องดนตรีชนิดนี้เดิมเล่นอยู่ในวงเครื่องสาย เล่นก็ยากเสียงก็ค่อยเล่นเดี่ยวก็ไม่ค่อยเพราะได้แต่ใช้ผสมไปกับเครื่องอื่นๆแต่เราก็ทนเล่นไปโดยไม่คิดจะปรับปรุง ครั้นมาราวรัชกาลที่สามเราได้จะเข้มาจากมอญเสียงจะเข้ดังกว่าเพราะกว่าเวลาเล่นร่วมกันในวงกระจับปี่จะถูกจะเข้กลบหมดในที่สุดกระจับปี่ก็ถูกทิ้งและลืมกันสนิทจนสูญไปในปัจจุบัน ถ้าเราจะหันไปดูดนตรีของฝรั่งทุกอย่างของเขาย่อมมีพัฒนาการมาเป็นลำดับ บางชนิดก็เริ่มมาจากเครื่องดนตรีดั้งเดิม primitive อย่างเดียวกับเราเช่นพิณชนิดหนึ่งที่ทำด้วยกะโหลกผลไม้เราก็เคยมี เรียกว่าพิณน้ำเต้าคือทำจากกะโหลกน้ำเต้า พิณของดั้งเดิมดึกดำบรรพ์นี้มีสายเดียวเท่านั้น แต่ทว่ามีครบครันทุกเสียงและมีหางเสียง ฮาร์โมนี ตามหลักดนตรีสากลอีกด้วยครั้นถึงบัดนี้พิณน้ำเต้าสายเดียวของเราก็คงมีรูปอย่างเดิม และสูญไปแล้วจากภาคกลางยังเหลือแต่ตามชนบทบางแห่งส่วนของฝรั่งเขาพัฒนามาเป็นแมนโดลิน แบนโจ กีตาร์ที่เรากำลังคลั่งกันอยู่เดี๋ยวนี้ การรักษาไว้ซึ่งดนตรีไทยนั้นข้าพเจ้าคิดว่าเราจะทำได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีทางเดียวคือปล่อยให้มันสูญไปเฉยๆแต่ถ้าจะตกลงใจรักษาไว้เราก็ต้องยอมให้มันพัฒนา ชีวิตของเด็กตามสภาวะที่สังคมกำลังแปรเปลี่ยนไปในบัดนี้ มันมีลักษณะผาดโผนมีชีวิตชีวาผิดกับสมัยก่อนเสียงของดนตรีที่เคยทำให้เด็กคุ้นเคยกับการพับเพียบ คลานศอก เก็บตัว หัวอ่อน ว่าง่าย คิดเหมือนผู้ใหญ่สอนให้คิดนั้นมันไม่เพียงพอและไม่เหมาะสมเสียแล้วกับเด็กสมัยนี้ เราจำต้องยอมให้มันมีการพัฒนาไปตามเงื่อนไขของความผันแปรแห่งสังคม เครื่องดนตรีบางอย่างของเราเช่นจะเข้วิธีเล่นของเราทารุณมากไปผู้เล่นจะต้องมัดไม้ดีดเข้ากับนิ้วชี้ข้างขวาแน่นเปรียะ จนมือเขียวและปวดถ้าไม่อดทนจริงๆก็เล่นไม่ได้และเมื่อเล่นแล้วมือก็เสียนิ้วแตกนี่ก็เป็นลักษณะการขององค์การสงวนศิลปะแบบหนึ่งของคนโบราณ ศิลปะทุกอย่างตั้งแต่การไสยศาสตร์เหลวไหลมาจนถึงดุริยางคศิลป์ ครู มักจะวางกับวางอุปสรรคกั้นไว้อย่างแน่นหนาเสมอ มิให้ศิษย์ได้ไปง่ายๆ จะเข้ของเรานั้นเสียงเพราะจับใจ ถ้าเราได้ปรับปรุงกันให้เล่นได้ง่าย รูปร่างเหมาะอย่างกีตาร์และเสียงใสกังวานขึ้น แทนจะเอาเด่นทางเสียงแตกแต่อย่างเดียว และวิธีเล่นพอที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นยกขึ้นดีดแนบกับตัวได้ เฮฮาไปกับหมู่เพื่อนฝูงได้ไม่ต้องนั่งพับเพียบอกแอ่นก้มหน้าก้มตาดีดจะเข้ที่วางหนักอึ้งอยู่กับพื้นอย่างเดี๋ยวนี้ บางทีจะเข้อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปอีกนาน ถ้าว่ากันตามจริงแล้วเวลาดูนักเล่นดนตรีไทยบรรเลงเพลง จะหามุมที่สง่าไม่ค่อยได้ผิดกับวงดนตรีสากลตรงกันข้าม จริงอยู่เป็นธรรมเนียมไทยที่จะต้องนั่งพับเพียบเรียบร้อย แต่เดี๋ยวนี้ชีวิตจริงของเราไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว เราเลิกนุ่งโจงกระเบนอันดูต้วมเตี้ยมมานุ่งกางเกงสากลอันสง่าผ่าเผย ท่าทางของเราก็ผายไหล่ผึ่งแบบสากลโลก แล้วลักษณะนักดนตรีที่จะต้องถอยหลังไปนั่งซึมกระทือเหมือนเมื่อครั้งยังนุ่งผ้าโจงกระเบน มันจะเป็นการเหมาะสมชวนใจเด็กหนุ่มสาวสมัยนี้ได้อย่างไร การที่จะยอมให้เครื่องดนตรีของไทยพัฒนานั้น บางคนที่เป็นคนหัวโบราณสักหน่อยอาจจะเสียดายของเก่า ถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็จะสูญเปล่า เราไม่ควรมัวเสียดายควรรีบหาทางออกให้มันเสียแต่บัดนี้ และผู้ที่จะหาทางออกให้มันได้ก็คือศิลปินเองไม่ใช่ใครอื่น เดี๋ยวนี้ยุโรปและทั้งโลกกำลังหาทางออกให้แก่ modern art แล้วศิลปินดนตรีไทยเดิมเล่าจะไม่ยอมมาหาทางออกให้ดนตรีไทยเดิมของเราบ้างหรือ